ขอทีมงาน หนึ่งสุรินทร์จงโชคดี3 2 1ไป มันเฮ็ดจังไหนแบบว่านั่งฐานอยู่นะ เฮ็ดจังได พี่เต้
นี่คือ บั้งไฟปุจวด สูตรย้อนยุค บ่ได้เสียเวลานะครับ
ขออนุญาตนะครับขอทีมงานสอไพศาลจงโชคดี
5 4 3 2 1ไป
โอ้ย เนียนมากๆ
ก็เป็นไฟจุดแก่ทางนะครับ การหนุ่มการไหลมากหน่อยสำใดนี่คือจุดที่แก้ ประเภทลำโตน่ะสุดยอดนะครับ
เจริญพร ขอให้ขึ้นสูงสูง หลวงซาซาทำคะแนนได้เยอะ ขออนุญาตนะครับทุกจุดทุกมุมเรียบร้อยขอให้งานจงโชคดี3 2 1ไป
เบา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 ไปลึกกันไป
ไปได้นะครับ
โอ้ยจะเป็นฝ่าวฟังเด้อ ฮะ ดินทุรนทุราย ก็เป็นไฟที่รุนแรงมากๆเด้อล่ะเด้อบั้งไฟทุกเจ้าบางนี่รุนแรงมากๆนะครับการเดินทางโหดมันฮา
จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนะครับ เผาเยอะ กำลังได้เห็นข้อบังนี่ละบังแรก
จิตมาเผาท้องแตกดันโตลงมานะครับ
ขอทีมงานขออนุญาตนะครับขอทีมงาน นางมีนาสังลุยวงเล็บพรหมนิมิต จงโชคดี3 2 1ไป ดันไป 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 ดันไป
ตายของ
งวกหน้างวกหลัง
ราคาเป็นตัวแปรนะครับ เป็นบั้งไฟในการเดินทางถือว่าดี ทิศทางงาม กับจังหวะสุดท้าย ทะลุทะลวง กะรุนแรง เบิ่งกันไปนะครับ
ล่างไป โยก ลูกโยก สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ 47 48 วิ โยกติดเรียบร้อย หัวไฟเปิด การวางหางเริ่ม ควันยังติดตลอด จางออก จางออก
กับน้ำหนักก็อยู่ปลายหางพอประมาณนะครับ ระบบการเผาไหม้นี่เผายืดเยื้อ แต่ตอนนี้ใช้ปลายหางนะ เป็นตัวเหวี่ยงหนักๆ
มีเสียวเด้อทิศเลย
น้ำหนักล้นไปอยู่ปลายหาง
ต้องประคองตัวให้อยู่ได้
อยู่ได้ในสภาพนี้มีลุ้น แต่ก็มีเสียว เนื่องจากปลายหางหนัก ฟังไปเรื่อยๆ นะครับ ฟังไปเรื่อยๆ มีเสียวตลอด